สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแนน Confirm Academy อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่มาแรงเลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ น่ารักไหมคะ รถ Fomm One ที่มาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยมาก ก็จะมีสีแดงริงโกะ สีชมพูซากุระ สีเหลืองฮิมาวาริ สีขาวยูกิ สีฟ้าซามูไร สีส้มไดได และสีเขียววากาบะค่ะ เห็นไหม ก็มีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะ ก็ดูจากรถเนาะ น่ารัก คันเล็กปุ๊กปิ๊กนิดเดียวเอง ก็คุณสมบัติของมันนะคะ ก็จะมีวิ่งได้ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตรต่อครั้งนะคะ แล้วก็สายชาร์จเนี่ย จะอยู่ตรงหน้ารถเลย ชาร์จไฟครั้งละ หก ชั่วโมง ค่าชาร์จไฟก็จะถูกมาก ถูกกว่าน้ำมันอีกนะคะ ก็คือค่าชาร์จไฟครั้งละ สามสิบหก บาท ความเร็วสูงสุดก็คือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เร็วมาก ก็คือ เดี๋ยวดูจากในภาพก็จะไม่ได้อรรถรสเท่ากับดูคลิปเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราเราจะพาไปดูคลิปกัน
สวัสดีค่ะ ใน Confirm Academy นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแพนด้า Confirm Academy ค่ะ นี่นะคะก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ โดยคันนี้นะคะจะเป็นรถที่ค่อนข้างแต่งค่ะดูจากล้อนะคะ ก็ล้อแม็กนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะคือสีฟ้าค่อนข้างสวยเนาะสีนี้ เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะคันนี้ค่ะก็สามารถวิ่งได้ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการชาร์จแบตเนาะก็คือชาร์จอ่าค่าชาร์จสามสิบหกบาทแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ระยะทางในการวิ่งนะคะก็ความเร็ววิ่งได้แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะนี่นะคะก็เป็นลองดูภายในรถได้เลยค่ะเชิญได้เลยค่ะ
นี่ค่ะด้านในก็จะนั่งได้พอดีตัวเลยนะคะ ด้านหลังก็จะนั่งได้นะคะ
ลองนั่งลองนั่ง
ก็นี่ค่ะ สบายมากเลยค่ะเหยียดขาได้ตรง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตแบบสะดวกสบายมากเลยค่ะ ก็นี่ นี่นะคะ รับโทรศัพท์ได้ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มบังคับค่ะ เดินหน้า อันนี้ถอยหลังนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคันเร่งค่ะ อันนี้จะเป็นคันเร่งแบบเบา อันนี้แล้วก็จะเป็นคันเร่งแบบ เนี่ยค่ะ เพราะว่าบังคับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกนะคะ ใช่ เบรกเหยียบได้ โอเค เราจะมาดูด้านหลังรถกันนะคะ ตอนนี้ ด้านหลังก็ เปิดง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูใหม่นะคะ นี่คอยดูนะคะ นี่เราไม่ต้องงัดเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บของได้ด้านหลังตรงนี้ได้สบายเลยนะคะ นี่ใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะ โอเค ส่วนด้านคนขับก็จะอยู่ฝั่งนี้ อ้าว เมื่อกี้ยังไม่ได้ล็อก อ่าล็อกแค่แค่ นี้ง่ายๆ เปิด อ่า เปิดฝั่งนี้นะคะ โอเค แล้วก็เข้าไปนั่ง ส่วนกุญแจเราก็จะเสียบตรงนี้แล้วก็สตาร์ทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนรถธรรมดาเลยค่ะ ก็จะบังคับไฟ ไฟเลี้ยว ไฟพามา หรือว่าไฟขอทางนะคะ แล้วก็ไฟหน้าไฟหลังอะไรประมาณนี้ โอเค นี่ค่ะ แล้วก็ล็อก ปึ๊บ ง่ายมากเลยค่ะ โอเค
อ่าได้เข้าไปดูวิดีโอแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมว่ารถคันเล็กๆเนี่ยจะนั่งได้ตั้งสี่คน และรถเป็นรถไฟฟ้าที่ มีขนาดเล็กและ ลอยตัวในน้ำได้ในกรณีน้ำท่วมนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมกับสมาร์ทโฟน และสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ขณะการขณะเดินทางได้นะคะ ก็ถ้าทุกท่านสนใจที่จะซื้อ Fomm One ไปใช้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ สามารถเช่าและซื้อได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย